สถานะกับกับ
สถานะ
เรื่องแฟน
พี่สเตฟานนะคะ
อ๋อ อุ๊ย ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตเลยค่ะ
อ่ะตอบเหมือนเดิมเลยคนก็เลยติดใจคำถามนี้มากเลย
ใช่ เอ่อ จริง ๆ อย่าติดใจเลยค่ะ เพราะว่าคือเหมือนกับก่อนหน้านี้นะคะ ทิมก็เคยให้สัมภาษณ์ไปเยอะแล้วว่า เอ่อ เป็นยังไงบ้าง ก็ถ้าคำตอบยังเหมือนเดิม ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตจริง ๆค่ะ
แต่ตอนนี้มันดูแบบคลุมเครือมากเลยค่ะมันดูแบบไม่ชัดเจนเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่คือน่าจะอยู่ในช่วงที่ตอนนี้คือมันเป็นช่วงเวลาของวัยที่ทีมจะแบบทำงานเต็มที่ก็อยากให้ทุกคนแบบโฟกัสเรื่องงานของทีมมากกว่าค่ะ กว่าที่จะไปแบบเอ่อสนใจเรื่องแบบความรักหรือว่าเรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้อยากให้ทุกคนช่วยมาเป็นกำลังใจให้ทีมในเรื่องของละครในเรื่องการเรียนที่เทอมสุดท้ายแล้วด้วย หรือว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่ตอนนี้ก็เอ่อตั้งใจทำแบบเต็มที่อะค่ะ
ตอนนี้ก็เรียกว่า
ตอนนี้มันเหมือนมีข่าวออกมาว่าเราเลิกกันแล้วอะไรแบบ
อืมก็ข่าวค่ะ <chuckles>
แล้วส่วนตัวความสัมพันธ์ของเรากับพี่เขาแบบว่ายังได้พูดคุยกันอยู่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ
ยังไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
เอ่อช่วงนี้ทำงานค่อนข้างหนักค่ะ
ได้มีโอกาสเจอกันบ้างไหมคะ
<chuckles> ก็ยังยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ก็ก็เอ่อถ้าตอบไปก็คงคงเหมือนเดิมอีกแน่เลยอ่ะเอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรที่มันคำตอบที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปจากที่เคยให้สัมภาษณ์แล้วอะค่ะ เดี๋ยวก็ไว้มาอัปเดตอีกทีนึงดีกว่าค่ะ
แต่ว่าตอนนี้แบบว่าเรื่องงานเยอะกว่าเรื่องความรักใช่ไหมคะดูภาพฟังฟังอย่าง
เอ่อในช่วงของวัยด้วยค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่เวลาทับทิมอยากให้เวลาคนนึกถึงทับทิมอะนึกถึงผลงานของทับทิมมากกว่าค่ะ
แล้วแล้วมีข่าวออกไปนี่เราได้คุยกับพี่เขายังเรื่องที่เราข่าวไปอะไรเงี้ย
เอ่อทับทิมว่าเรื่องข่าวก็ทุกๆคนทุกๆฝ่ายน่าจะเข้าใจอยู่แล้วล่ะค่ะไม่ไม่จำเป็นต้องเจาะจงว่าแบบเออเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะค่ะคือมันเหมือนเป็นธรรมชาติของเอ่อในวงการนี้ว่าจะมีข่าวหรือลักษณะไหนอะไรยังไง
เราส่วนตัวนอยไหมคะเพราะว่ามีข่าวมาแบบนี้เหมือนว่าเราเลิกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นอยค่ะ เพราะจริงๆเอ่ออย่างที่บอกไปเราเราก็เข้าใจดีอยู่แล้วว่ามันมันคืออะไรยังไงอะค่ะ
มีผู้ใหญ่สั่งห้ามแบบไม่ให้พูดเรื่องความรักอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
ก็เอ่อก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ จริงๆน่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่อย่างตอนนี้ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของละครที่กำลัง on air อยู่ด้วย แล้วก็เป็นบทบาทที่ทิมได้รับที่สำคัญมากขึ้นแล้วทิมก็อยากจะโฟกัสตรงนี้อะค่ะ แล้วก็อยากจะทำให้มันแบบดีต่อไปเรื่อยๆ
ครับแต่มันดูเหมือนตอนนี้เราซูบลงคนก็จะคิดว่าเฮ้ยอกหักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยโยงเข้าประเด็นนั้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ไม่ซูบค่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มีเรื่องเสียใจ <chuckles> ก็ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ จริงๆช่วงนี้ยิ่งยิ่งต้องฟิตเลยค่ะ เพราะว่าทานเยอะด้วยน้ำหนักเพิ่มนะจริงๆแล้ว
เรากังวลหรือเปล่าพอเราตอบไม่ชัดเจนแบบนี้เดี๋ยวก็จะมีคำถามตามมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็ไม่กังวลค่ะ ก็อย่างที่บอกไปถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรแบบนี้พิมก็พร้อมที่จะอัปเดตหรือว่ามาให้สัมภาษณ์อีกทีหนึ่งอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันมันยังไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีคำตอบอะไรใหม่ๆเข้ามา ก็ไว้อย่าพูดซ้ำๆเลยค่ะถ้าพูดซ้ำๆเดี๋ยวคนดูก็เบื่อ
หลายคนเห็นว่าเราปากแข็งอย่างนี้เป็นเพราะว่าเราข่มความเสียใจหรือเปล่า
<laughs> อุ้ยไม่ค่ะไม่ตอนนี้ไม่มีไม่มีอะไรค่ะตอนนี้กำลังดีค่ะทั้งเรื่องงานเรื่องเอ่อการเรียนหรือว่าเรื่องธุรกิจอะไรหลายๆอย่างค่ะเป็นช่วงช่วงที่โอเค
แต่ยืนยันก็คือเราก็ยังคุยกับพี่เขาปกติ
ก็ณตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ
ได้มีโอกาสคุยกับฝ่ายชายไหมคะกับเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้น
อืม
ข่าวออกมาแบบนี้แล้ว
ก็เอ่อปกติไม่ไม่เรื่องเวลาเรื่องข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกๆเรื่องที่ผ่านมาทับทิมก็จะไม่ไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องข่าวอะไรมากเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเข้าใจความเป็นธรรมชาติของข่าวแล้วก็ทุกๆคนค่ะทุกๆฝ่ายก็เข้าใจอยู่แล้วค่ะ
อย่างนี้พี่เขาไม่มีไลน์แบบมาเป็นห่วงนะคะว่าเกิดข่าวนี้กับเรา
<laughs> ก็เอ่อ ไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ทับทิมจากครั้งที่แล้วอะที่เราให้สัมภาษณ์ไปอะแล้วจากคนก็ไปดูด้วยสีหน้าการเราอะดูเหมือนแบบว่าเราอะยังไงก็ห่างจากพี่เขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้โห เอ่อยังไงดีล่ะคะก็ยังยืนยันคำตอบเดิมค่ะจริงๆว่าณตอนนี้ค่ะยังยังขอไม่ ไม่พูดอะไรหรือว่าอัปเดตอะไรมากมากไปกว่านี้ละกันค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเคยให้สัมภาษณ์มาเยอะแล้วแล้วก็เป็นช่วงเวลาของการที่เอ่อทับทิมได้ได้โอกาสในเรื่องของการทำงานนะคะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็อยากจะรักษาตรงนี้ให้ดีอะค่ะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็เวลามีเรื่องอะไรตอนนี้ อยากให้โฟกัสเรื่องงานของทับทิมมากกว่า